อะไรนะมึงทำอะไรนะ ตั้งช่อง YouTube ใหม่
จะทำช่อง YouTube ไง
จะทำใหม่ว่างั้นเถอะ
จะทำใหม่ไง
ตั้งชื่อใหม่
ตั้งชื่อใหม่
ชื่อเก่าอะไรชื่อเราอะไร
ให้หัวหน้าตั้งชื่อให้ใหม่
ไม่ใช่ชื่อเก่าชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อช่องอ่ะ
ลำไยไปทุกที่เนี่ย ชื่อลำไยไปทุกที่ แต่ทีนี้ว่า ให้หัวหน้าทำให้ใหม่ว่า จะใช้ชื่ออะไรดีเพราะว่าแต่นะต้องดูตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2020
ปีที่แล้ว
มีคนดูประมาณ 17 ครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว มึงทำไมต้องพูด
ไอ้จิ๋ว ตั้งชื่อช่องให้ลำไยดิ
อะไรนะ
โอ้นอนสำบายปันเฮียนของเราบักหางเลย
บ้านแต่ของน้องสัว
เอาโอ้กินเราก็นอนเฝ้าผ้าเขา
อิ่มเนาะอิ่มแล้วแม่
ตั้งชื่อช่องให้บักลำไยด้วยชื่อช่องหยัง
ชื่อช่องไอ้ เจ้าประคำคนเดียว
บ่แม่นชื่อบักลำไย
เอาลำไยอ๋อ
ลำไยอีหยัง
ลำไย ต่างดาว
อะ
โอ้เมียนมาเลย
กูไม่ใช่ต่างดาวไอ้เหี้ยกูต่างดาว
ลำไย
กูต่างดาวไม่ใช่ต่างดาว
ลำไยไข่ทองคำ
ฮะ
ลำไยไข่ทองคำ
เขามีแต่ลำไยไข่ทองคำ
มึงไข่อ่ะ
มันไปซ้ำเขามือใกล้เขา
โอ้เหรอไม่ได้เหรอ
ตามเขา
เอาได้กับไม่ลำไย
ตีนคือตาหักแค่วะ
กะลำไยไข่
เอ๊ะน่าหักแท้
เอ๊ะ ลำไยไข่ผำ
หยัง
ลำไยบักไข่ผำ
โอ้ยจะแอบเล่นแหม
ลำไยบักไข่ผำเหรอ
ไข่ผำรู้จักไหม
ไข่
รู้จักไหม
ผำรู้ภาษาอีสานรู้อยู่
ไข่ผำไปไงไข่ผำไปไง
ไข่ผำก็มันจะออกเขียวๆหน่อย
นั่นละนั่นละ
มันเหมือน สาหร่ายสบายลูซิท่า
ใช่
หาแม่งลูกเบิดเลย มึงอยู่สุราษฎร์อีหลีป่ะ
ใหญ่แล้วกับมึงอ่ะ
ไอ้สัส
ลำไยบักไข่ผำ
เอ๊ะอะไร
กูหรอ
นี่แหละ
หรือว่าลำไยไข่ผำ
แต่พาน้องขี้เลยขี้อ่ะขี้ลูกขี้เอ อีขี้ลูกขี้เอถ่ายลูกถ่ายอี ขี้เลยขี้ขี้เลยขี้เลย พาน้องขี้
มอบไปสัตว์ มอบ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 
อะไรนะ
มอบ
เอามา โอ้ยตัดตบดังเลย
ลำไยไข่ผำ
ต้องบอก
ชื่ออะไรชื่ออะไรลองนึกดิชื่อ
เอาดีๆทำให้กูหน่อยดิ
นึก
นึกยังไง
นึกให้บักลำไยนะ
กูเนี่ย ไม่ต้องยิ้ม
มึงให้กูคิดบ้างดิ
มึงจะยิ้มทำไมอ่ะ
ฟันมันเหยิน
เอ้า
ไม่ต้องเล่นกันได้กูสั่งมาเล่นเลย
มันไม่ได้ยิ้มเหรอ
เดี๋ยว
นึกว่ามันยิ้ม
เนี่ยไอ้เหี้ยคุณนึกว่า
เอาหางด้วยเสือเพ่นตัวนี่
ฮะ
เสือเพ่นเหรอ
อะไรนะ
นี่
เสือเหรอโอ้ยสัตว์นึกว่าแมวไอ้สัตว์
มึงเล่นของนะ
ฮะ
มึงเล่นนะ
โอ้ยเหี้ยเสือตัวใหญ่ด้วย
กูไปให้แล้วนะ
สรุปก็
กูไปให้แล้วนะ
ตอนจบ
กูไปให้แล้วนะ
ตอนจบมันกิน
กูไปให้แล้วนะพอไอ้สัตว์
เอาของขึ้นเว้ยของขึ้นเว้ย
เฮ้ย กูไม่ได้ขึ้นหรอก
อะไรขึ้น
มึงอย่าคิดว่ามึงไงจะเออว่ามึงไอ้สัตว์คุ้มครองมึงตัวไหนคุ้มครองมึงกูถามจริง
ตัวไหน
ตัวไหนคุ้มครองไอ้สัตว์
ตัวไหน
ตัวไหนคุ้มครองมึงไอ้คุยกูไม่ได้พูดเล่น
มาอะไรไอ้สัตว์ของดีเลย
เออ
ตัวไหนคุ้มครองมึง
เพลินไอ้สัตว์เนี่ยเขา
อย่า
ไอ้เหี้ย
คุย
เพื่อนนี่เอาจริงเว้ย
ไอ้สัตว์มึงอย่างนี้ตัวไหนคุ้มครองมึงสัตว์เอ้ย
อะไรโทรศัพท์
เรื่องของกูโทรศัพท์กู
เงาอ่ะเงาอ่ะ
มึงอยู่เฉย
เอาวะ
เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
โอเค
ตัวไหนคุ้มครองไอ้สัตว์เดี๋ยว
ตัวไหนคุ้มครองไปแล้วไอ้เหี้ยคุยเจ้าที่แล้ว
ไม่ใช่มันกำลังว่าตัวหนังสือตัวไหนคุ้มครองมึงใช่ไหม
คือถามคอรบออยู่
อะไรพลบ
อหย่างก็
คอรบออยู่ไง
อย่าง
ตัวไหนคุ้มครองกูไหม
ที่คุ้มครองอย่างของมึงวะ
ไม่อยากเล่นกับ
เอาสรุปแล้วตกลงได้บ่นี่ซื้อซ่องฮะ
ได้ไหมเนี่ย
เอาละ
กูรออยู่เนี่ย ชื่ออะไรเพราะช่องกูอ่ะ
พญาพ่นกันเลยเอาพญาพ่นตั้งชื่อ
ไอ้
เอากับลำไย
ได้ โอเคใครนะ
บักไข่ผำนี่ดิไข่ผำลำไยไข่ผำนะว่านี่มันไข่
คนมันจะพิมพ์ยากนะใคร
ลำไยไข่ผำ
เฮ้ยเฮียช้าคนไปดูเหลือเฟือชาแนลหมดแล้ว
เออคนหนีไปดูเหลือเฟือชาแนลหมดแล้ว
เอามึงอ่ะมึงเอาช่องอะไร
สั่งซื้อ
ยายไข่ทำไหม
เอาเดี๋ยว
กูไปตั้งให้แม่งไอ้สัตว์